แป๊บนึง
ตอนนี้ก็ มาไหนนะมาหาแม่ที่เซเว่นแม่ทำงานอยู่ที่เซเว่น เขาเรียกอะไรนะพลอย อ้าวออกไม่ได้เหรอพลอย ไม่ได้ล็อกรถ
อะไร อะไร
มาที่นี่เขาเรียกอะไรนะที่
คลัง ICD จับ
คลัง
ICD
ICD รถเทเลอร์ครับเยอะแยะเลย
ครับ ครับ
อันนี้ก็ พาลูกสาวมาเซเว่น ก็มาลาออกเพราะว่าจะไปโรงเรียน มหาลัยกลัวไม่มีเวลาให้กับ ทำงานกับเซเว่น เนาะ ก็เลยพากันมา ลาออกก่อน อย่างนี้เอาพลอย ดูรถเยอะเลย
พี่บอกว่าอีก5 นาทีถึง
รถเยอะอ้าวรถมา
เข้าใจไหม
ปิดด้วยปิดรถ ล็อกกุญแจ ล็อกที่ยังไม่ล็อกรถ
ล็อกยังไงอ่ะ
ก็รถก็ล็อกนี่ไงลูกศรล็อก
ล็อกนี่เหรอ อ๋อ
เดี๋ยว
ไม่รู้
ถ้าเปิดก็ลูกศรเปิดนี่ นะ แล้วก็เดินไปไหนดี ไป ไอ้ที่
พี่บอกว่า5 นาทีถึง
ตรงนี้มันมีรถเยอะนะพลอย เรื่องขายเสื้อผ้ามีขายเสื้อผ้าอยู่
5 นาทีถึง
เพื่อนจะมาอีกคนหนึ่ง
เขามากับพ่อเขาหรือเปล่า
มาลาออกเหมือนกันเขาไปเรียนใช่ไหม
เรื่องดี2 ที
ก็มา ขายลอตเตอรี่กัน เอาลอตเตอรี่สักใบไหม
ยังไง
มีตลาดเซเว่นแม่มีที่ตลาดด้วย ตลาดอยู่ข้างในตอนเย็น มาวิก และมีร้านขายซอง โทรศัพท์ โอ้ขายข้างหน้าเลย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ขาย
จะเข้าต้องเซ็นชื่อก่อนนะ จะเข้าต้องเซ็นชื่อก่อน
ใช่ ถ้าต้องมีทำตามระเบียบเขาหน่อย
ระเบียบก็
เพื่อเขาจะได้ว่าเราก็ทำตามนโยบาย อันนี้ได้นั่งร่มหน่อยนะครับเนาะ
อ่า
แล้วก็ย้าย
เดี๋ยวพอเดี๋ยว
แดดแล้วก็ย้ายไปโน่น
เย็นจะย้ายไปตรงนู้น
ครับ
คนแก่ไม่รู้จะไปตรงไหน
ก็อยู่ไปเรื่อยๆ อยู่ตามร่มตามอะไรนี่แหละเราคนแก่เราทำอะไรไม่ได้เยอะเราก็มานั่งอย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้
อ่า
เนื้อที่ใหญ่นะ เซเว่นใหญ่ดี
ที่เขาใหญ่
ครับ ก็มาเซเว่นตรงนี้ พาลูกมาลาออกเซเว่น ก็เดินเอง ตรงนี้เป็น ขามาขาไปแล้วก็ออกทางวัดซอยนู่นอ่ะซอยวัด บำรุงรื่น แล้วก็มาถึงเซเว่นนี้ ก็มีแม่ค้าขายรอบๆอยู่ แม่ค้าขายของ ทางเซเว่นครับ รถเทรลเลอร์เยอะเลยแถวเนี้ย ซอยวัดบำรุงรื่นก็อยู่ทางมาทาง ร่มเกล้า ถนนร่มเกล้าแล้วก็ไป มอเตอร์เวย์ จะไปถนนเจ้าคุณทหาร ก็พักไปก่อน ตรงนี้มันเนื้อที่มันใหญ่กว้าง เซเว่นนี้ก็ใหญ่กว้างอยู่แต่มันเป็นคลังสินค้าของรถ เทรลเลอร์ ส่งของกันเต็มเลย ให้บริการ แต่ช่องนี้รถเขาจะเอาเข้ามาไม่ได้ครับรถคันใหญ่ แล้วจอดเซเว่นไม่ได้คันเล็กมาส่งของก็จอดเข้าข้างในไม่ได้นะ ต้องยกจากนอกถนนพงเข้ามาในเซเว่นตรงนี้ก็ให้บริการของลูกค้าเอาก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ